ทริปชิลถ่ายรูปเพลิน
ในสต็อกโฮล์มพิกัดสุดชิค
ตาม ออกล่าแสงสวยๆ ที่ Monteliusvägen วันนี้รูปจะรอดไหมมาดูกัน
เริ่มต้นด้วยพิกัดแรกของเราวันนี้ Monteliusvägen
ที่ เพราะว่าที่นี่นะคะเป็นวิวเมืองสต็อกโฮล์มที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งเลย เป็นจุดชมวิวที่มองเห็น Gamla Stan แล้วก็ศาลาว่าการ
กับ
City Hall ข้างหน้านี้ที่ทุกคนเห็นนั่นก็คือทะเลสาบแมลาเรนนั่นเองนะคะ
และ
Behind the scene with my photographer.
กับอาเล็กและช่างภาพตัดสินใจเลือกสถานที่เหล่านี้เพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์มากๆแถวนี้นะคะ
ส่วนใหญ่อาคารเลย
จะเป็นสีพาสเทลที่อยู่ติดริมทะเลสาบช่วงนี้เป็นฤดูกาลใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ แสงกำลังดีเลยเหมาะกับรูปวิวแล้วก็portrait ต่างๆ
บอก
ว่าที่ประเทศสวีเดนช่วงพระอาทิตย์ตก feel โคตรโรแมนติกมากๆ นอกเหนือจากนั้นเรายังเดินเก็บรูปภาพตามริมถนนเก๋ๆได้แบบนี้เลยค่ะ
Our picture.
Yeah. So,
Wow. So nice.
Very good. Very good, both of you.
The great photographer, and right now we have a good spot. ก็คือ spot หลังจากที่เราเดินมาจากตรงนั้นนะคะ เราก็คือสามารถมาที่ spot นี้ได้เลย เธอดูข้างหลัง เลิศมาก Home. Yes. Oh, that's so nice.
I think it was cool.
Absolutely.
Yeah, cool. So,
That's nice.
shoot more.
Yes. It will be on the street.
ข้อควรระวังนะคะ เพราะที่นี่จะเป็นริมหน้าผาทางเดินอาจจะเป็นทางลาดที่พื้นไม่ค่อยเรียบ
ส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรใส่ส้นสูงเดิน
และ spot ถ่ายรูปถัดไปนั่นก็คือ Stockholm City Hall
Yeah, of course.
นี่นะคะเป็นที่ตั้งของสำนักงานรัฐบาลเมืองสต็อกโฮล์มเป็นที่ประชุมสภาเมืองใช้สำหรับพิธีการและกิจกรรมสำคัญต่างๆ
โดย และยัง
เช่น งานเลี้ยงรางวัลโนเบลจดทะเบียนสมรสของบุคคลทั่วไปนะคะ
และการ
สามารถจองทำพิธีได้ที่อาคารนี้ด้วยเช่นกัน
นี่เป็นหนึ่งใน
สถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมเป็นจำนวนมาก
สุดท้ายตอนนี้เราอยู่กันที่ Stadshuset นะคะ ที่นี่เป็นที่ว่าการอำเภอซึ่งใหญ่มากๆในสต็อกโฮล์มและเฟยจะบอกว่าถ้าใครที่มาสวีเดนทุกคนสามารถมาที่นี่ได้ ก็คือมาถ่ายรูปเก๋ๆเนาะเพราะว่า เธอดูตึกของเขาสิ
สถาปัตยกรรมที่โดดเด่นแบบมีสไตล์ด้วยโรแมนติกเนชั่นแนลที่ใช้อิฐแดงจำนวนมาก มีหอคอยสูงถึง 106 เมตร ที่สามารถมองเห็นได้จากทั่วทุกเมือง
ใครอยากไปเอาแสงช่วงเย็นแนะนำให้ไปก่อนประมาณ 30-60 นาทีก่อนพระอาทิตย์ตกนะคะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ we are finishing with our photo shoot for today, and Alex booked the restaurant here. It's a Persian food for tonight.
Yeah, Persian.
Persian food for tonight. So we are going to end up the video with this nice restaurant. Let's go. <laughs>
ซึ่งภารกิจถ่ายรูปของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จริงๆรูปภาพที่มาถ่ายวันนี้เอามาใช้ส่วนตัวล้วนๆเลยค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ร้านเปอร์เซียหรือว่า Persian Restaurant นะคะ ชื่อว่า Coup D'état ซึ่งร้านเขาอยู่ตรงใจกลางกรุงสตอกโฮล์มที่ประเทศสวีเดนนะคะ
ซึ่งที่นี่นะ
จะเป็นร้านอาหารที่เน้นสไตล์แบบเปอร์เซียแบบพรีเมียม มีการจะเสิร์ฟเป็นคอร์สหรือเป็นชุดใหญ่ๆมา
คือถ้าเรา
3 คนอย่างเงี้ยเราก็ซื้อเป็นคอร์สไปเลยนี่จะมีเนื้อแกะย่างซี่โครงแกะย่าง
คอร์สนี้
เนื้อบดเสียบไม้ย่าง ไก่หมักหญ้าฝรั่ง ไก่ฟาร์มฝรั่งเศส ส่วนสะโพกหมักกับหญ้าฝรั่ง ซอสโยเกิร์ตแบบเปอร์เซียน ซอสไวน์แดงก็ข้าวกรอบหญ้าฝรั่งข้าวขาวถั่วสมุนไพรแบบเปอร์เซียนี้นะคะ
และ และ
คือดีมาก 395 โครนต่อคน
ช่างภาพของดิฉันแฮปปี้สุดๆ
We tried the duck then. See this? Really nice.
That's in the dark. Oh.
Yeah. Really good.
Yeah, that's it. Really good. Wow.
Vi har tagit den så kort. Det är din.
Oh my god. Wow.
You try both rice.
Huh?
You try both rice.
This is so good. Oh my god. Wow, that look amazing. Okay, everyone, now we are full as fuck. <laughs> This is Sweden. Yeah, we are really happy for you to put the comments below what you want to watch more for the next video and what you want us to show you more about Stockholm. And today I hope you enjoy the spot that we are giving a tip to you to visit. So visit Stockholm and go to those spots. Enjoy Stockholm.
Over and out.
<laughs> Yeah, the weather is super cold.
I think we should take left. Don't want to make a detour.
No, left here.
Yeah.
Yep.
Yeah. Alright, so we're gonna say good night from Sweden now. It's 8:30. No, 7:30.
7:30.
And it's dark as fuck. <laughs> Okay, good night, everyone. Thank you for watching.
Good night.
Bye bye.
Bye.
Bye. <laughs>
Say something.
Bye bye. <laughs>
<laughs> Say something, Alex.
Bye bye.
<laughs>